แล้วทำไมไม่ไปให้พ้น ยิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอ ยิ่งคิดยิ่งชอบกล
แต่ของใคร ส่งเทคมากกตักเลยนะเตียงหมึก
โอ้ จากคุณนายเนื้อทองค่ะ
ส่งอะไรมาให้อ้ว
ของผมอะมามะ
ไม่ของอ้ว กายที่คุณนายเนื้อเน่ามันส่งแฝงมาเยอะแยะกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรกันอีกมามะ
มังบอกว่าตลาดมังน่ะได้รับเลือกถ่ายสารคดีเมืองนอก
หูย อย่างนี้ก็ได้ออกโทรทัศน์ทั่วโลกเลยละสิคะ อย่างนี้มันก็ลังใหญ่อะสิ
ยังพูดอีกก็เจ็บใจอยู่ไง
มันก็เป็นไอโครงการตลาดสีเขียวอะไรของเขาเนี่ยแหละมามะ
แต่ว่าจะไม่ยอมให้นางคงนายเนื้อเน่าน่ะ มังไล่หน้าไปง่ายๆหรอก
งานนี้นะสำคัญมากเลยนะฉันไม่อยากจะให้มันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันร่วมมือร่วมใจทำตัวเป็นเจ้าของบ้านที่ดี ง่ายๆแค่นี้คิดว่าทำกันได้ไหมล่ะฮะ
คุณนายครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยนะครับจะโชว์ยิ้มสยามครับให้ปากเนี่ยฉีกถึงใบหูเลยครับ
ดีดี
ยิ้มสยองอะสิ
อ้าวต้องจอยแขวะพี่ตลอดเลยนะคิดอะไรกับพี่หรือเปล่าแจ๊
บ้า ใครคิด คุณนายคะแล้วเขาจะมาถ่ายเมื่อไหร่เหรอคะ
วันอังคารหน้าอังคารหน้าค่ะ
อ๋อคุณนายขาแล้วก็คุณนายจะมีช่างแต่งหน้าให้ไหมคะ
อุ้ยมันก็เกินไปแม่บุญเจิมแค่นี้ก็พอแล้ว
หนูไม่สวย
สวยแล้ว
คือว่าทางนู้นเขาอยากได้แบบธรรมชาติมากกว่าค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่เขาเลือกเราเนี่ยก็เพราะว่าความเป็นธรรมชาติของตลาดของเราไม่ใช่เพราะแม่ค้าสวย
จริงเนาะ
และถ้าจะประกวดแม่ค้าสวยเนี่ยนะ ตลาดเราเนี่ยคงไม่ผ่านการคัดเลือกเป็นแน่แท้
อ้าว
ใครจะสวยไม่สวยยังไงฉันไม่รู้นะแต่ว่าน้องจอยของพี่ทักเนี่ยสวยตลอดเลยนะจ๊ะ
แต่คุณนายไม่ต้องห่วงนะครับ รับรองว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ทำให้คุณนายผิดหวัง
อ๋อจ้ะขอบใจมากจ้ะ อ่ะฉันมีเรื่องพูดแค่นี้แหละถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรก็กลับไปขายของกันได้ละไป ได้
อะไรนอนละ6 บาท ไป ขายของกัน
เออนะเท่ง
จ้ะ
ชาเย็นสักแก้วสิคอแห้งจังอ่ะ
สำหรับคุณนายนะฟรี
งั้นขอเป็น2แล้วกันนะเผื่อแม่เดือนเขาแก้วหนึ่ง
ใช่ ขอบคุณนะคะ
เป็นปีเป็นคุยเลย
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือน
ใครไปรับจ๊ะ
ลุงหนองค่ะพี่เดือน
อ้าวแล้ว ซีเราเขาไม่ไปรับแล้วเหรอ
กบไม่อยากให้เขาไปรับกบแล้วค่ะ
ไม่เอานะกบช่วงนี้พี่จอยเขางานยุ่งจะให้เขาไปรับเราเหมือนแต่ก่อนไม่ได้นะ
แล้วหลังจากนี้ก็จะยุ่งอย่างเงี้ยทุกวันเลยละจ้ะ
กบก็ไม่อยากให้เขาไปรับกบเราด้วยค่ะ
น้องกบ คนแบบนี้ต้องเจอบทเรียนซะบ้างจะได้สำนึก
ได้ยังนะเท่ง
สักครู่ครับคุณนาย
นมสดเยอะๆนะ
จ๊อจ๋า รอเจ๊ที่นี่นะจ๊ะไม่ต้องลงไปหรอกนะเดี๋ยวร้อน
แดดร้อนมากให้ผมเข้าไปด้วยไม่ได้หรือ
ไม่ต้องเข้าไปหรอกนะแป๊บเดียวเองไปรอในรถนะจ๊ะคนดี
มันร้อนจริงๆเจ๊ผมเข้าไปด้วยไม่ได้หรอ
ไม่เอานะเจ๊ไปแป๊บเดียวจริงๆนะจ๊ะ
เจ๊รู้ปะ จริงๆผมไม่ได้ร้อน ผมคิดถึง ให้ผมเข้าไปด้วยไม่ได้หรอ
เอ้ย วันนี้คิดถึงเจ๊เหรอ
คิดถึง
น่ารักที่สุดเลยแต่เดี๋ยวเจ๊ไปแป๊บเดียวจริงๆนะแค่เจ๊เดินก้าวไปเนี่ยนะจะนับ1 2 3 4 5เดี๋ยวเจ๊กลับมาแล้วจ้ะ
1 2 3 4 5แม่ผมเข้าไปผมงอนแล้วนะ ผมกลัว
ไม่งอนนะไม่งอนเนี่ยวิ่งน่ารักน่ารักถ้างอนยังน่ารักเลยอ่ะ ดีขึ้นนะเย้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมานะจ๊ะแป๊บเดียวคนดีนะนะอย่าดื้อเด็กน้อยของเจ๊ อย่าดื้อนะ
ร้อน
เร็วๆ
สวัสดีครับ
พี่สองคงทำอาชีพอะไร
ผมขายก๋วยเตี๋ยวครับ ว่างๆก็รับจ็อบเป็นตัวประกอบตามกองถ่ายนะครับ
อ๋อส่วนหนูเนี่ยคะขายเครื่องสำอางค่ะแอบรับจ็อบตามกองถ่ายเหมือนกันค่ะ
รับรองค่ะคุณนายขาสองคนเนี่ยให้เล่นบกอะไรก็แสดงได้แนบเนียนมาก เอ๊ะรู้ว่าเปล่าอ่ะ อีคุงนายเนี่ยนะแต่กองเล่งยูบกบูนะเก่งมากนะขนาดตกเวทีขาเป๋นะอียังเป็นครึ่งเวทีไป
ไม่ต้องอธิบายละเอียดอีก หู
มาม่า มาม่าจะทำอะไรอีกเนี่ย
ก็เอาไว้ไปหักหน้าพวกตลาดนู้นสิ มาเนี่ยไม่ยอมให้อีคุงในเนื้อเน่าน่ะมาหักหน้ามาง่ายง่ายหรอก
แล้วมาม่าจะไปทำอะไรเขาอีกเหรอ
ไม่บอกเดี๋ยวลือแอบไปพูดกับอีลูกสาวศัตรูอ้วนเนี่ยแผงกลางหัวพังทีลายหมด
นี่ม้า นี่นะ มาม่าเล่าให้ฟังนิดนึงไม่ได้เหรอ
ไม่ไล่ เอาไว้รอรูวังอังคางหน้า
ตีลงตุงแจ
นี่จอร์จนี่ เจเจคนนี้ พฤติกรรมน่าสงสัยนะ
โอ้ ถ้าเห็นเพื่อนๆครับแต่ละคนยิ่งดูทำตัวลึกลับ
ยังไงอยู่ก็ระวังตัวไว้หน่อยก็แล้วกัน
รู้นะ
ว่าแต่ว่า ทำไมยายเจ๊คนนี้ต้องมาเฉพาะเจาะจงชอบคุณด้วยนะฮะ
เป็นเรื่องปกติเพราะว่า เขาคงคิดว่าไอหล่อ
แล้วอยู่อ่ะ ยูไม่คิดว่าตัวเองหล่อเลยเหรอ
แต่ยูคิดว่าตัวเองหล่อไหมล่ะ
แน่นอนไอคิดว่าตัวเองหล่อ แต่ว่านะ ไอคิดว่ามันต้องมีอะไร ลึกลับ มากไปกว่านั้นแน่ๆเลย
ก็ชอบลูกครึ่ง ใช่แน่นอน
นี่จอช
แล้วก็ชอบมีเซ็กส์กับลูกครึ่ง
ถ้าเกิดคิดแค่นั้นก็ขอให้เป็นแบบนั้นก็แล้วกัน นะ
แปลว่าอยู่ชอบ
จ้าจ้าจ๋าเปิดประตูให้เจ๊หน่อย จอร์จหลับแล้วเหรอ เผลอแป๊บเดียวหลับซะละ เฮ้อ อดไปเลย
เกลียดจริงๆแหละคนอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่ามาอะไรนักหนา ยิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอทำเสนอหน้า พูดไม่รู้ภาษาหรือไง โกรธจริงๆแหละ